วันนี้พบกับเราช่อง SGN Family Channel วันนี้เราอยู่กันที่ท่าน้ำนนท์ไป
ไปให้อาหารปลาไหนมีปลาบ้างอะไหนมีปลา
ตรงไหนมีอะไรก็เดินดู
นี่ไงมีปลา
เออ เอาให้เลย ดูดิปลาเยอะป่ะ เป็นไงบอกหน่อยสิว่าสนุกแค่ไหนกับการให้อาหารปลาของเธอ แล้วเธอจะให้สองฝั่งแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวปลามัน
เหรอปลาจะหิวแค่ไหน ไหนหันมาคุยกับ ท่าน้ำนนท์ ลองเดินออกไปดูตรงนู้นหน่อยไหม นี่นะครับแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าพระยาที่คุ้นเคย โอ้สวยงามมากนะ ท่าน้ำนนท์นะครับท่าน้ำนนทบุรีอย่าให้นกนะอย่าให้นกนะ
ไปลูกไป
อ่าแล้วก็จะมาขึ้นเรือที่นี่ไปได้หลายจะอะไรแถวฝั่งธนไปถึงสาทร
อาหารปลา
อ่านปลาอ่านปลา
ดูนะดูนะ
ปลานี้เท่าไหร่ ยี่สิบบาทใช่ไหมเกดชอบให้ที่ไหนที่สุดที่นี่เหรอท่าน้ำนนท์นะ รอมันเยอะเยอะไหมเยอะไหม แต่ตักให้ดิปลาตัวใหญ่มาที่นกก็เยอะนะอย่าแต่อย่าไปให้นกมันนะเพราะว่าถ้าให้นกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวมันก็จะมากันเยอะ อ่าให้สักทีจะได้หมดมาให้ตรงนี้บ้างไหมให้ตรงนู้นบ้างไหมให้ตรงเรือป่ะ ตรงนี้ร่มหน่อยลองตักที่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
นี่ไงปลา
ตรงนี้จะเป็นโอ้ปลาเยอะแต่เป็นปลาแบบ เขาเรียกปลาเสือพ่นน้ำเหรอ มันเหมือน เดี๋ยวมันรอกินอยู่เนี่ยผมมาเยอะแล้ว โอ้โหเจ๊ตักใหญ่เลยนะลูก เยอะมากเออพ่อก็เสียวพ่อเป็นคนถือเดี๋ยวแม่มันจะโทรเพราะว่ามันหาเราไม่เจอตรงนี้ก็เป็นศาลาว่า กลางเอ้ยศาลากลางเก่า ของสุพรรณบุรี นี่ก็ให้ไม่หมดสักทีอาหารปลาเนี่ย เอาพูดอะไรหน่อยดิพูดอะไรบ้างเด็ก
ปลาเยอะมาก
เมื่อไหร่มันจะอิ่มมาปลาให้อย่างเงี้ย ฮะ โอเค
ดูนะ
เออเออ โอเค เดี๋ยวเราไปหาแม่นุ่นบ้างดีกว่าปลาเดี๋ยวมันหาเราไม่ เจออ่ะ ใช่ไหม
ถือกล้องไปด้วยนะ
โอเค ไป เอานี้ไปคืนเขาก่อนไปหาปลาไปคืนเขาก่อนไป ไปเร็ว เอาไปจับใบไม้ไปคืนเขาด้วยลูก ไป ตรงโน้น ที่อยู่ตรงเต็นท์อ่ะคืนเขาก่อน เอาไปคืนเดินไปดิ เอ๋มาตรงร่มๆก่อนลูก มีมาตรงร่มๆก่อน อ่าอยากให้ดูพ่อจะมาถืออ่ะ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ท่าน้ำนนท์ ตอนนี้น้องเกดก็ได้ให้อาหารปลาเสร็จแล้วรอ
ไปตรงนู้นน่ะ
รอแม่รอแม่ตอนนี้แม่นุ่นไม่รู้อยู่ไหนมันไปซื้ออะไรของมันก็ไม่รู้
มาตรงนี้มาตรงนี้
เออ
อันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้อยู่ที่ท่าน้ำนนท์ไง ถ่ายดูนี่นี่ดูด้วยดิเวลาเราถ่ายเราก็ต้องดูว่าอย่าอย่าโยกไปโยกมาเขาเวียนหัวคนดูอ่ะ
ของเต็มเลยนะเนี่ย
ให้มันตรงๆอยู่ตลอด เรารอแม่แถวนี้แหละเดี๋ยวมันคงจะมา โอเค งั้นเดี๋ยวติดต่อแม่นุ่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวเขาจะหาเราไม่เจอเดี๋ยวจะวุ่นวายกันใหญ่